ราคาเท่าใดแล้วเนาะ มื้อนี้ได้ 51 ถุง
ยากว่า
ดกเนาะแม่ต้นเนี้ย
ขนาดเนี่ย โดยน้อยมันก็หลาย
แต่น่าเก็บได้คักจังวะ
ใช่จ้ะ
บ่เอา บ่เอา บ่เอา
ขายแล้วจ้า รอบที่ 14 ได้ทั้งหมด 75 ถุง วันแรกขายได้ 200 บาท วันที่ 2 ขายได้ 210 บาท รวมเป็นเงิน 15,300 บาทจ้า